ผลการประชุมใหญ่วิสามัญพรรคประชาธิปัตย์เลือกเฉลิมชัยศรีอ่อนนั่งหัวหน้าพรรคคนที่ 9 พรรคประชาธิปัตย์ค่ะได้จัดประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่ 3 ของปี 2566 เพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคซึ่งภารกิจสำคัญคือการเลือกหัวหน้าพรรคคนที่ 9 ของพรรคประชาธิปัตย์โดยภาพรวมวันนี้ค่ะเรียกได้ว่าทุกอย่างต้องจบและต้องมีหัวหน้าพรรคคนใหม่โดยวันนี้ค่ะมีการสำรององค์ประชุมไว้อีกภาคละ 30 คน 5 ภาครวม 150 คน ไว้เติมหากองค์ประชุมไม่ครบโดยองค์ประชุมรวมค่ะมีทั้งหมด 260 คน เพราะการประชุมครั้งที่ 2 ที่ผ่านมามีปัญหาเรื่ององค์ประชุมทำให้ไม่สามารถเลือกกรรมการบริหารพรรคได้ ในการประชุมครั้งนี้ค่ะรักษาการหัวหน้าพรรคจึงออกระเบียบมาเพื่อแก้ปัญหา ทันทีที่เริ่มการประชุมค่ะนายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อได้เสนอชื่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคและอดีตนายกรัฐมนตรีชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคโดยนายชวนยอมรับค่ะว่าประชาธิปัตย์ตกต่ำจำเป็นต้องให้นายอภิสิทธิ์มากอบกู้อีกครั้งทำให้นายอภิสิทธิ์ค่ะได้ลุกขึ้นเคลียร์ใจกับหลายประเด็นที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้โดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างตนกับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนจึงขอประกาศเคลียร์ใจแบบส่วนตัวกับนายเฉลิมชัย 10 นาทีจนท้ายที่สุดนายอภิสิทธิ์ได้ขอถอนตัวจากการชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคและประกาศลาออกจากสมาชิกพรรคโดยยืนยันว่าหากกรีดเลือดออกมาเป็นสีฟ้าเป็นลูกพระแม่ธรณีไม่ไปพรรคอื่นแน่นอนและจะกลับมาหากพรรคต้องการจากนั้นค่ะนายอภิสิทธิ์เดินทางกลับทันทีในที่ประชุมค่ะได้ดำเนินการประชุมอย่างต่อเนื่องโดยมีนายเดชอินขาวทองสสบัญชีรายชื่อจังหวัดสงขลาเสนอชื่อนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นหัวหน้าพรรคโดยมีเสียงรับรองทั้งหมด 219 เสียงและมีคุณสมบัติครบถ้วนถูกต้องจากนั้นค่ะนายขยันวิพรหมชัยอดีตสสจังหวัดลำพูนเสนอชื่อมาดามเดียวทัญญาบุญนาคซึ่งมีผู้รับรอง 144 เสียงจากนั้นก็ของดเว้นคุณสมบัติที่เป็นสมาชิกไม่ถึง 5 ปีเพื่อเปิดทางให้มาดามเดียลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แต่ท้ายที่สุดค่ะได้คะแนนเพียง 139 คะแนนไม่ถึง 3 ใน 4 คือ 195 คะแนนจากองค์ประชุมทั้งหมด 260 เสียงทำให้มาดามเดียไม่ได้รับการยกเว้นข้อบังคับและไม่สามารถลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้โดยมาดามเดียค่ะได้กล่าวขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่สนับสนุนและหลังจากนี้จะยังไม่ตัดสินใจว่าจะไปต่อกับพรรคหรือไม่ด้านนายสาธิตปิตุเตชะอดีตสสจังหวัดระยองประกาศลาออกจากสมาชิกประชาธิปัตย์อีกคนเพราะพรรคเปลี่ยนไปและละทิ้งอุดมการณ์ที่ชัดเจนตั้งแต่โหวตให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่เสียสัจจะไม่ทำตามคำพูดขณะเดียวกันค่ะการประชุมยังคงเดินหน้าต่อไปโดยหลังจากที่นายเฉลิมชัยแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็เปิดให้ลงคะแนนและนับคะแนนซึ่งผลปรากฏว่าคะแนนรวมทั้งหมดคิดเป็น 98% มีมติให้นายเฉลิมชัยเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนที่ 9 ต่อกันที่เศรษฐาไม่เห็นด้วยหลังคกก.ไตรภาคีขึ้นค่าแรงอนุมัติปรับ 2-16 บาทน้อยมาก รับไม่สบายใจ อยากให้ค่าแรงพุ่งถึง 400 บาทตามนโยบายเพื่อไทย นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการไตรภาคีขึ้นค่าแรง มีมติอนุมัติปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 77 จังหวัด 2-16 บาท ว่าเป็นการปรับขึ้นค่าแรงที่น้อยมาก เพราะว่าค่าครองชีพก็สูงขึ้นทุกวัน ซึ่งรัฐบาลก็พยายามทำหลายวิธีเพื่อลดค่าใช้จ่าย ทั้งลดค่าไฟพักหนี้การเกษตรกร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ขณะเดียวกันค่ะก็เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะมีประชาชนกว่า 10 ล้านคนต้องพึ่งค่าแรงขั้นต่ำ ซึ่งต่างจังหวัดขึ้นแค่เพียง 7-12 บาท ขณะที่รัฐบาลพยายามผลักดันให้ประเทศไทยมีอุตสาหกรรมไฮเทค และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งนี้ค่ะนายกรัฐมนตรียอมรับว่าไม่สบายใจเป็นอย่างมาก ตนต้องขอความเป็นธรรมให้กับแรงงาน เพราะว่าหากเราติดกับดักรายได้ต่ำเช่นนี้มันไม่โอเค ซึ่งหลังจากนี้ตนจะคุยกับคณะกรรมการไตรภาคีขึ้นค่าแรง เพราะเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลนี้อยู่แล้ว ส่วนเรื่องมีการปรับขึ้นค่าแรงเท่าไหร่นั้น นายเศรษฐามองค่ะว่าต้องขึ้นสูงกว่านี้และฟังเหตุฟังผล อย่างที่บอกว่า 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นเพียงแค่ 2 บาท ไข่ลูกหนึ่งยังไม่ได้เลย ส่วนที่ผู้ประกอบการอ้างว่าเศรษฐกิจตกต่ำนั้นรัฐบาลเองก็มีมาตรการช่วยเหลือ และมีการสร้างโครงข่ายทางธุรกิจ ส่วนกังวลหรือไม่ว่าจะมีการย้ายฐานการผลิต นายกรัฐมนตรียืนยันว่า ไม่มีใครย้ายฐานจะผลิตจากการขึ้นค่าแรง 300 เป็น 400 บาท พร้อมระบุค่ะว่าหากไม่ช่วยกันมันจะลำบาก โดยหากเปิดทำการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือ ส่วนนายกรัฐมนตรีอยากได้ 400 บาทตามที่นโยบายประกาศไว้ใช่หรือไม่ นายเศรษฐาค่ะระบุว่าดูตามความเหมาะสม จังหวัดใหญ่ๆอาจถึง 400 บาท อย่างไรก็ตามค่ะนายเศรษฐาระบุว่าตนต้องขอดูรายละเอียดข้อกฎหมาย ว่าจะต้องนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือไม่ และหากต้องนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ตนไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอน เพราะตนเชื่อว่านโยบายค่าแรงขั้นต่ำดูเรื่องความเหมาะสมนั้นเป็นนโยบายของรัฐบาล ธนกรยันรวมไทยสร้างชาติ พร้อมลุยงานสภาเต็มที่ มีกฎหมายสำคัญรอพิจารณาเพียบ ฝากรัฐบาลเร่ง ส่งร่างพรบงบปี 67 หวังเคาะใช้จ่ายโครงการลงทุนได้รวดเร็ว นายธนากรวังบุญคงชนะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ กล่าวว่าสสของพรรคพร้อมทำงานเป็นตัวแทนประชาชนในสภาทันทีที่เปิดสมัยประชุม เนื่องจากมีกฎหมายสำคัญรอเข้าพิจารณาเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ค่ะในช่วงที่ปิดสมัยประชุมคณะกรรมาธิการก็ได้เร่งประชุมขับเคลื่อนงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถบรรจุร่างกฎหมายต่างๆเข้าพิจารณาได้อย่างรวดเร็ว เพื่อให้เกิดการบังคับใช้ให้มีผลต่อประชาชนทุกกลุ่มทันที ทั้งนี้ค่ะมีความกังวลหรือไม่ที่การร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ส่งเข้าพิจารณาในสภาล่าช้า นายธนกรค่ะกล่าวว่าการร่างพรบงบประมาณปี 2567 เป็นกฎหมายที่สำคัญมาก มีผลโดยตรงต่อการบริหารราชการแผ่นดิน หากเกิดความล่าช้าอาจส่งผลกระทบต่อโครงการต่างๆ โดยเฉพาะด้านการลงทุนได้ จึงขอฝากรัฐบาลให้เร่งมือร่างกฎหมายงบประมาณดังกล่าว เข้าพิจารณาตามขั้นตอนของสภาโดยเร็ว โดยทราบค่ะว่าขณะนี้ทางกระทรวงการคลังได้ส่งร่างดังกล่าวไปยังสำนักงบประมาณแล้ว คาดว่าจะสามารถส่งเข้าสภาได้ต้นเดือนมกราคมปีหน้า หากพิจารณาการร่างพรบงบประมาณปี 67 ได้รวดเร็ว ก็จะส่งผลดีต่อการบริหารทุกกระทรวงและหน่วยงานต่างๆ ที่จะขับเคลื่อนงานพัฒนาประเทศตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้ทันที ปิดท้ายกันที่เสียงสะท้อนผู้ใช้แรงงานโคราช หลังรัฐปรับค่าแรงขั้นต่ำเป็น 340 บาท พอใจในระดับหนึ่ง ภายหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะที่ประชุมคณะกรรมการค่าจ้างกระทรวงแรงงาน ได้มีมติเห็นชอบให้ปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำประจำปี 2566 โดยเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำทั้ง 77 จังหวัดในอัตราเพิ่มขึ้น 2-16 บาท ซึ่งจังหวัดนครราชสีมาค่ะมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจาก 352 บาท เป็น 340 บาท เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ใช้แรงงานนั้น ผู้สื่อข่าวค่ะได้มีการสอบถามกลุ่มผู้ใช้แรงงานก่อสร้างในพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ต่างก็รู้สึกดีใจที่รัฐบาลได้ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้เป็นของขวัญปีใหม่ในครั้งนี้ โดยนายธีรพงษ์ชูมีอายุ 35 ปีช่างทาสี ได้กล่าวค่ะว่าตนนั้นรู้สึกดีใจมากที่รัฐบาลจะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้กับผู้ใช้แรงงาน เพราะทุกวันนี้ค่าครองชีพทุกอย่างก็ปรับขึ้นสูงอย่างต่อเนื่อง ค่าแรงแต่ละวันแทบจะไม่มีเงินเก็บ และอีกอย่างที่ห่วงก็คือ ถ้าปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแล้ว ก็เชื่อว่าสินค้าอื่นๆก็คงจะพากันปรับขึ้นตามอีกแน่ๆ เพราะต้นทุนที่สูงขึ้นก็มาจากค่าแรงนี้ด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News